สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 22 นะคะ พฤษภาคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เลยนะคะ เป็นล็อตสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยานะ 5,000 บาทจากกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นสัปดาห์แทบจะเหลืออยู่แค่ 1% เท่านั้นเองนะคะ ที่จะทำการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังรอรับเงินเยียวยานะคะ ช่วยเหลือกับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นี้นะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ยังอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 19 นะคะ ยังไม่ได้รับเงินนะคะ วันนี้ท่านได้รับแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าวันนี้นะก็โอนเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันที่ 21 22 นะคะ ก็จะทำการโอนประมาณ 700,000 รายนะคะ ก็โอนไปแล้วเมื่อวานนี้ประมาณ 2.5 แสนรายนะคะ ก็ได้รับเงินกันเยอะอยู่เช่นกันนะคะสำหรับคนที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ต้องได้รับนะคะสำหรับคนที่นะคะอยู่ในสถานะแก้ไขบัญชีนะคะ ก็คือหากเกิดว่ายังไม่มีการ ได้ไปผูกพร้อมเพย์ให้ท่านเร่งดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์นะคะ เพราะยังไงทำไมถึงต้องให้เร่งดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์นะคะ เพราะว่าวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ไปผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะ แต่คือ เหมือนกับว่าผูกไม่สำเร็จนะคะ ก็ยังมีการโอนเงินไม่สำเร็จในวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้รับเงินไปแล้วในส่วนของผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ แต่ก็ยังมีบางท่านนะคะ แต่ส่วนน้อยนะคะ ที่โอนเงินมาไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะ บางท่านก็ผูกแล้วก็ได้รับเงินแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนบางท่านที่ยังไม่ได้มีการผูกก็ให้เร่งดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไม่ใช่หมายเลข โทรศัพท์นะคะ คือบางทีเราไปผูกทั้งหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ บางที คือทางระบบเขาโอนเข้ามาเนี่ย คือบางทีมันก็เจอเห็นหมายเลขบัตรหมายเลขโทรศัพท์แล้วมันก็ไม่โอนให้อย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าระบบการโอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ท่านนะคะ ตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ของตัวเองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะ เสียโอกาสนะคะ ก็คือต้องรอไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แทนที่จะได้รับเงินเร็วๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาแบ่งปันแนะนำกันนะคะสำหรับคนที่ได้รับเงินแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะสำหรับใครนะคะวันที่ 22 นี้ยังไม่มีการเปลี่ยนสถานะยังไม่มีการโอนเงินเลยหรือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะให้ท่านไป ร้องเรียนนะคะได้ที่3ธนาคารที่ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งนะคะรวมไปถึงศูนย์ดำรงธรรมนะคะที่ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งมานะคะ ก็อยู่ในสถานะที่ ได้รับเงินแล้วนะคะผ่านเกณฑ์แล้วแต่ทำไมเงินถึงโอนมาไม่ได้นะคะทำไมถึงโอนมาไม่สำเร็จนะคะท่านก็ไป ร้องเรียนได้นะคะก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะคะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะรวมไปถึงธนาคารทั้ง3ธนาคารนะคะออมสินธกส.แล้วก็กรุงไทยนะคะต้าก็ย้ำอยู่ทุกคลิปวิดีโอนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับเงินทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ